นะครับพอดีเมื่อกี้เมมหมดอีกแล้วครับผมก็ต้องมีตอนสามจนได้เนาะ ก็ตอนนี้ก็มา เดี๋ยวผมก็จะมาใส่เจ้าสปริงตัวนี้ นะครับแล้วก็จะมาไล่ลม ครับนี่ ให้เรา ใส่เหล็กตัวนี้ลงไปเนาะนี่ แล้วก็เกี่ยวสปริง นะครับ แล้วก็เกี่ยวสปริงเอาคิมดึง แล้วก็เกี่ยวสปริงเอาคิมดึงเดี๋ยวผม อึ๊บนี่แค่นี้ครับ เรียบร้อย นะครับนี่เราก็ทำการใส่เจ้าตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เจ้าตัวดึง ไม่ให้เบรกมันขาด ดู ครับเรียบร้อย คราวนี้เราก็มาใส่เจ้าตัวอ่าจานเบรกเนาะ ครับ นี่เดี๋ยวก่อนกดถ่ายหรือยังอ๋อครับโอเค นะครับนี่ มาใส่เจ้าตัวจานเบรก เดี๋ยวเราก็ต้องคอยดูก่อนว่าใส่ได้ปะ ถ้าใส่ไม่เข้าเราก็ตั้งต้องตั้งเบรกกันอีก นี่ก่อนเดี๋ยวผมต้องไปปลดเกียร์ว่างก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมก็ได้ปลดเกียร์ว่างมาเพื่อจะได้หมุนตัวนี้ได้เนาะ ได้ไหม ก่อนถอดมาก่อน ถ้ามันในนั่นหน่อยเราก็ ตั้งตัวนี้ออกไปอีก